ทำนาย 10 ข้อที่จะเกิดกับ Rolex ในปี 2021 โดย U Here Here จะมีอะไรบ้างวันนี้ไปดูกันครับ
มีของแถมท้ายคลิปด้วยครับสำหรับการลงทุน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณยูเฮโชคเข้าสู่โค้งสุดท้ายวันนี้เราอัดเทปกันอยู่เนี่ยวันที่ อะไรนะสิ้นเดือนมีนาเนาะ
30 มีนา
สงสารนี่สงสารคนตัดนะสงสารน้องบุญนะ
ทีนี้วุฒิต้องตัดลงเร็วๆนะเดี๋ยวไม่ทัน
อีกแล้วเหรอ
<laughs> คือเราจะมาเล่นเกมกันครับวันนี้นี่เกมโชว์เกมโชว์คือ
เอ้ย ว้าว
เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเราเป็นสื่อเรื่องนาฬิกาที่แม่นที่สุดในโลก เกี่ยวกับการ predict เรื่อง Rolex นะครับวันนี้เราจะมาฆ่าตัวเองโดยการที่วันเนี้ย
อ่า
ถือคลิปนี้ไม่ว่าคลิปไหนเราพูดอะไรมาเนี่ยซึ่งมันก็ถูกหมดแหละนะแต่ว่าลืมมาไป
อืม
มาดูคลิปนี้กันเราจะเล่นเกมกันครับวันนี้เดี๋ยวผมเฮียโชคคุณยูจะมาทายสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน Rolex พุทธคริสตศักราชใหม่นะครับ
ในเดือนเมษายนนี้
เมษาเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีอะไรดับไป
อ่า อืม
เรามาเล่นกันทีนี้จะพูดให้หมดว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวพอเฉลย เราจะกลับมาดูว่าจากที่พวกเราพูด มันจะถูกสักกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
นะถ้าถูกเกิน 80% แสดงว่าเราเป็นสื่อที่แม่นที่สุดในโลกโอเคไหม
งั้นเราพูดน้อยๆ
เฮ้ย
<laughs> พูดอย่างเดียว
พูดข้อเดียวพูดข้อเดียว ไม่ก็ผมว่ามันก็เหมือนเป็น service เพื่อนๆนะ
อืมสนุกสนุกเล่นเกมกัน
สนุกสนุกเพราะว่า กระแสข่าวที่ได้ยินมาเนี่ยมันก็มีทั้งความเข้มข้นของสื่อที่เราฟังมาเนี่ยมันก็หลายเจ้า
ครับ
ใช่ไหมเราก็จะมารวบรวมแล้วก็ ในมุมบางมุมที่ไม่น่าสื่อบางคนที่แบบไม่ได้ดังมากแต่เฮียอาจจะสะกิดใจ
โอเค
ก็เอามาสรุปให้เพื่อนเพื่อนฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะมา
มาเล่นกันมาเล่นกัน
เริ่มจากใครก่อนเริ่มจากเฮียตี้ก็ได้
เริ่มจากแรกอันแรกที่พูดไปก็คงเบื่อและฟังมาเยอะ
เอาไป อ่า
นะ Explorer 2 นะ
Explorer Discon
Discon
Explorer 2 จะมีการเปลี่ยนแปลงออกรุ่นฉลอง50 ปีออกมา
อืม
นะครับจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่นี่คือข้อที่1ที่เราทำนาย
อ่า อ่า
นึกออกไหม
หนึ่งละ
แต่ในรายละเอียดเห็นคุณยูบอกว่า
หนึ่งละ
Discon เสร็จปุ๊บก็อยากจะ
อะไรนะ
จะ
เข็ม
อ๋อเข็มเขียวไงที่ผมทำนายทิ้งไว้อ่ะ
พูดถึงว่า Explorer
อ่าใช่ Explorer เนี่ย
ถ้า Discon แล้วเนี่ยทำใหม่
Discon แล้วเนี่ย
คุณยูนี่กล้าฟันธงลงไปลึกว่าเป็น Explorer 2 เข็มเขียว
มันต้องมีอะไรสีเขียวอยู่ในนาฬิกา
ต้องมีอะไรสีเขียวอยู่ในนั้น
อ่าใช่
นี่2ข้อแล้วนะครับ
อ่า
ต่อไปเฮียโชคมีอะไรไหมครับ
เอาตัวเองมาทิ้งเลยวะ
ได้ข่าว เฮียโชคจะพูดเกี่ยวกับ King of Rolex
เดโทนา
ว้าวโอ้ยเขากล้าเล่นนะ
ผม ก็คลิปที่แล้วที่เราบอกว่าที่เฮียบอกว่าเอ้ย เดโทนาจะทำ40 Rolex จะทำเดโทนา
ขนาดใหม่
ไม่ เขาเรียกนะไม่ discon ตัวเก่า แต่ผลิตสายผลิตตัวใหม่ขึ้นมา
ใช่
อืม
42 วันนั้นก็แอบเห็นแวบๆเพื่อนๆคงเห็นแล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เห็น เพราะมันขึ้นมาอยู่แป๊บเดียวเองแล้วก็นั่นไป คือผมเห็นเดโทนา ขอบสีน้ำเงิน
สุเยโชคจะบอกว่าข้อที่3นะครับเดโทนารุ่นใหม่
อ่าแล้วเขากล้า
จะออกมา
ใช่
ลงลึกมาขอบสีน้ำเงินด้วย
แล้วเขาลงลึกไปด้วยข้อที่4ว่าขอบน้ำเงินนี่
ผมเห็นแวบๆนะ
4 ข้อแล้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกัน
กูไม่เอาตัวเองมาทิ้งแน่ๆเลย
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง
ตอนนี้ไป 4ข้อแล้วนะเดี๋ยว
สี่ข้อ
เฮีย
พวกมันขึ้นเลยนะ1 2 3 4อะไรกันอีกดีครับผมก็จะขอเดาว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจะมีการเลิกผลิต
ทำไมเฮียสนุกจังวะ แต่อันนี้รู้อยู่แล้ว
อืม
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
เลิกผลิตรุ่นที่ไม่รู้ผมก็ยังไม่เห็นสื่อไทยคุยกันนะ
อืม
ผมเดาว่าเดโทน่าเนี่ยเฮียโชคเดาว่าออกตัวใหม่แต่ผมว่าจะมีการเลิกผลิตตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้นี่
อ๋อ
ปาดคอตัวเองเลย
ทำไม
เดโทน่าฉลองครบ50 ปีเดโทน่าครับนั่นคือโลกิตัว yellow gold หน้าเขียว
ครับ ทอง เขียว
ผมคาดว่าจะ discontinue
โอ
โอ้โหทำไมไม่มีคน้รู้เลยอ่ะบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าผมเดา
ไปดีกว่า
ดีว่ะ ก็
นี่คือข้อที่เท่าไหร่แล้วว่า5 แล้วนะ
ข้อที่ห้าแล้ว
ข้อที่5แล้วนะครับเดาไปละ 5
เอาผมบ้างผมเดาม่วงๆดีกว่าก็เห็นมาเมื่อกี้ Explorer ไปแล้ว Daytona ไปแล้วอีกอันหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับ
ผมว่า GMT Master
เฮ้ยคุณดูจะเกิดอะไรกับ
อ่า
GMT ครับ
ปีที่แล้วมันเกิดกับ Submarine ไปแล้วใช่ไหม
มีโค้กมีเป๊ป Submarine อ๋อใช่ Submarine เปลี่ยนไซส์
ใช่ใช่ แล้วมันก็มี GMT บางรุ่นที่ Discon ไปแล้วแต่ยังไม่ผลิตใหม่สักทีอ่า
อ๋อคุณกำลังจะหมายถึง GMT ขอบดำใช่ไหม
ครับผม
ไอ้ที่เราเคยรุ่นก่อนที่เราเรียกว่าเข็มเขียวอะนะ
ใช่ผมว่า Jubilee มาแน่
คุณคิดว่า จะมี GMT Master 2 เซรามิกดำสาย Jubilee ออกมาให้มันครบ
ใช่ ใช่
มีอะไรมีเป๊ปซี่มีแบทแมนแล้วมันต้องมีดำด้วยมันถึงจะครบลายใช่ไหม
ใช่
โอ้คุณยูก็เป็นไปได้สูงนะ
เออ
เห็นเมื่อกี้คุณยูบอกว่ามีโค้ก
ห้วย เป็นไปได้สูงนะ
เออแต่โค้กนี่คือเหมือนแทงมา
ด้วยใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะสรุปว่านี่คือข้อที่6นะครับคือ
แทงสวยนิดนึง อืม
GMT เซรามิกดำสาย Jubilee นี่ข้อที่6ฟันธงละเอียดมากนะคุณดูข้อนี้
ใช่ โค้กนี่กำลังจะคิดอยู่ว่าถ้าเอามาแล้วมันผิดเนี่ย
เอาไหม โค้งนี้จะเป็นข้อที่7ไหม
มันจะแย่นะ
ถามก่อนว่าจะเอาเป็นข้อที่7หรือเปล่า
คือปัญหาคือมัน GMT มันน่าจะเกิดแค่รุ่นเดียวไง ไม่โค้กก็ดำเนี่ย
ถ้างั้นแสดงว่าคุณดูยังไม่เอา
เอ๊ะแต่ถ้าโค้กถูกแต่เราไม่ใส่เราเสียกันนะ
แต่ถ้าใส่แล้วผิดเปอร์เซ็นต์ความแม่นก็ลดลงนะ จะเอาไม่โค้กอ่ะ
กูว่าเลิกทำดีกว่า
ใจผมคิดว่าโค้กผมว่ายังไม่น่ามาตั้งแต่คุณดูจะเอาไหม
นะยังไม่ถึงใช่ไหม
จะเอาไหม
เฮียว่าไงอะ
ผมว่ามันต้องมีข่าวหลุดมาบ้างหรือถ้าจะออกโค้ก
อะไรเว้ยเราพูดไป
พูดไปแล้วอ่ะ
แต่เราไม่นับ
อ้าวตกลงจะนับไหม
เออเราพูดไปเราไม่นับไง
พูดถือว่าพูดลอยๆแต่ยังไม่นับตอนนี้เราจะมี6ข้ออยู่นะครับ
เออ ถ้ามันถูกเราก็พูดได้เอ้ยเราเคยพูดไปแล้ว
ตอนนี้6ข้อมีใครจะให้ข้อที่7ครับเดี๋ยวผมคิดก่อนนะผมลืมพูดไปเองผมขอ
อ่ะ
discon อีกรุ่นหนึ่ง
อืม
Rolex
ขอเลย
เฮียสั่งได้
ข้อที่7 Discontinue Rolex Explorer ไอรุ่นตัวหน้าเล็กนะครับExplorer
ธรรมดา
เนี่ยจะไม่มีละ
อ๋อ
นี่ผมใส่7ให้ไปเลย
อันนี้ถูกอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้นะถูกหรือเปล่า
โอ้ยนี่คนแรง
และยอชมาสเตอร์มีอะไรไหมยอชมา
7แล้วนะ7 แล้วนะข้อที่8
เอามาเลยโอ้ย
เอาว่าแล้ว
ข้อที่8อันนี้ผม
คุณอานนท์ครับว่าไงครับ
เวียงแหมาก
อืม
Rolex จะมีการทำนาฬิกา รุ่นเมื่อกี้ลืมพูด Daytona
อืม
รุ่นใหม่แต่เป็นโลหะตระกูลมีค่าจะเป็นทองคำหรือแพลตินัมก็ไม่รู้เนี่ยคือข้อที่ เท่าไหร่แล้ววะ
แปด
8ของผม อ่ะ
เป็นนาฬิกาจับเวลารุ่นใหม่
ผมไม่กล้าฟันธงแบบพี่โชคนะว่าจะเป็นไอ
เนี่ย
ตัว
แต่ผมเนี่ยคิดเหมือนเฮียนะไอ้สีน้ำเงินเนี่ยจะไม่ใช่สแตนเลสนะ
เนี้ย ตัวนั้น อาจจะใกล้เคียงกับผมนะ
อ่า งั้นเป็นข้อนี้นะถ้ามันถูกอาจจะถือเป็นข้อเดียวกัน
เฮ้ยถูกนับสองข้อดิเย้ย
เฮ้ย มันเป็นคนละข้อมันคือคนละข้อ
นับสองข้อดินับแต้มเยอะๆดิ
เฮียโชคบอกมันจะออกเดโทนาขนาดใหม่แต่ผมบอกว่ามันจะออก
ชอบชอบ
เฮ้ยผมบอกว่าออกสีน้ำเงิน
material สีน้ำเงิน
เออ
ผมบอกว่ามันจะออก material ใหม่
ผมเห็นมา
โอเค
ที่เป็นโลหะมีค่า
คนหนึ่งบอกสีน้ำเงินคนหนึ่งบอก material ใหม่คนละข้อก็ได้อ่ะข้อต่อไป
พูดถึงเลิกผลิตอีกรุ่นหนึ่งอ่ะกาหน้าแหกกาหน้าแหก
ครับผม ข้อที่9 เลยเหรอ มา
รุ่นนี้เป็น Rolex ที่ขายไม่ค่อยดี
อืม
นะครับผมคิดว่าน่าจะเลิกผลิตนั่นคือ Air King
Rolex Air King
ใช่ครับหายไปเลย
หน้าตาเป็นไง
นะ Air King ก็จะเป็นตัวเลขอาราบิกใหญ่ๆแบบ
อืม
นั่นน่ะเห็นไหมยังไม่คุณดูยังนึกหน้าไม่ออกเลยก็แสดงว่ารุ่นนี้ผมบอกว่า Rolex จะโละทิ้งไปแล้วครับ
อืม
เอาออกจากรายการผลิตเลย
อืมอีกสักข้อไหมไปเฮียข้อ10เลย
นี่ 10แล้วนะ
ผมได้ยินไผ่กระซิบมาเมื่อกี้จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กบอกว่า นาฬิการุ่นที่เฮียรักเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลง
อ๋อนึกออกแล้ว
ที่ขายหมดแล้ว
มิวเก้ามิว เก้า
Rolex Milgauss ครับ
โอ้
โอ้
ย
โดนแน่ๆ
อันนี้เห็นด้วย Milgauss นี่เอาจริงๆนี่ความเป็นไปได้สูงนะสูงเลย
ผมว่า
ผมคิดว่าไม่เลิกผลิตหรอกถึงมันจะขายไม่ค่อยดีมากแต่มันเป็นรุ่นที่
น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
มันก็มีความ
เขาน่าจะอัดเทคโนโลยีในด้านของการกันสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามาเพิ่มเพราะแบรนด์คู่แข่งอะไรแบรนด์มันทำเลยเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
แต่อันนี้ผมจะคิดต่างนิดนึงผมคิดว่ามันเท่าเดิมแหละ
เออ เอ้า
นะแต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์
ไม่
เปลี่ยนเปลี่ยนดีไซน์เหรอเฮีย
เปลี่ยนเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเครื่องอ่ะแล้วก็เปลี่ยนสีสันนะ
เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อยเออ
อ่ะ
นึกว่าจะเพิ่มเทคโนโลยีไหมครับ
มันคือมันไม่ไปพยายามแล้วคือสมัยนี้นะ
โอเค มันขายได้
ขายแค่
นั่นแหละพอละ
ปั๊มคำว่าโรเล็กก็ได้แล้ว
ข้อที่10คือ Milgauss มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อ่ะ นั่นแหละครับ
โอ้โห
10 ข้อไงจะได้เทียบ
เอาละครับท่านผู้ชม
ข้อ
ง่ายๆ10 ข้อ
10 ข้อเนี่ยพูดอะไรไปบ้างยังจำไม่ได้นะเพราะว่า
อ่า
เดากันตรงนี้
ไม่มีใครรู้มาก่อนเพราะเขาไม่ได้มานั่งเดากับเรา
คือ ไอ้10ข้อนี้เอาจริงๆอ่ะที่เราคิดว่ามันมีความเป็นได้อยู่ประมาณที่เท่าที่เราพูดไปน่าจะประมาณ5ข้ออ่ะแต่อีกที่เหลือ5เราเติมไปเพื่อแบบเพื่อให้เราแม่นที่สุดในโลกไง
อืม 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 อรรถรส ใช่
พูดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่พูด
อรรถรสอรรถรสอรรถรสเออ
อรรถรสด้วยแหละ
นะครับ
แต่ถ้ามันเกิดนี่คือเราแม่นเลยนะ
ตัดเฉพาะถูกมาทำมาใส่ซ้ำ
<laughs> ซึ่ง การเดา 10 ข้อของเรานี้เนี่ย มันก็มีบางอันที่มันดู based on ความจริง หรือบางอันที่เรานั่งคุยกันเองอะไรเงี้ยก็
ครับ
ขำๆ
เดี๋ยวมันจะถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวพอหลัง Baselworld หรือว่างานประกาศของ Rolex เองเนี่ย เราจะมานั่งคุยอีกทีหนึ่ง ซึ่งเราจะทำคลิปที่พูดอยู่แล้วว่ามันทำอะไรใหม่มาอะไรถูก Discon แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีในคลิปหนึ่ง
ก็เหมือน
นะ
ซึ่ง
เพื่อนคุยกับเพื่อน
ถ้าเราเดาถูก10ข้อเนี่ยถูกหมดเลยนะ
เออ
เดี๋ยวจะโชคจาก Submariner เรือนหนึ่ง
ไม่ นี่ก็ดูแบบจริงจัง
หน้าก็ขายตังก็เสีย
โอ้ย10 ข้อเลยเหรอ โอ้ดู10 ข้อนี้ยากนะ
โอ้ยถ้าถูกหมดก็
ถ้าถูก10โอ้โหมึงเราเป็นสื่อชั้นนำของจักรวาลละ
ฝรั่งอย่างนี้มาสัมภาษณ์แล้วนะ
โอเคครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
นะประมาณนี้ก็เดี๋ยวอ่ะ
ยังไงก็ขอกราบวิงวอนน้องวุฒิตัดให้ทันนะ ก่อนจะจบครับก่อนจะจบพี่โชคในคลิปนี้ไหนๆก็ออกมาตรงนี้แล้ว
ของแถมของแถม
ของแถมแล้ว
ช่วงนี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะข่าวกำลังจะออกแล้วเขาเรียกแฟกกำลังจะมาแล้วการเปลี่ยนแปลงของราคาในราคาโรเล็กในตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ผันผวนเหรอ
คุณเห็นอะไรกันบ้างครับ
ผันผวนไหม
ก็เห็นว่าขึ้นนะขึ้นอย่างเดียวเลยอะ
ก็ที่ผมเห็นนะครับ ขึ้นกันอย่างแข่งกับตลาดหุ้นไทยเลยครับ
โอ้
คือขึ้นกันดีจริงๆเดโทนา
กำลังคิดว่าจะเข้าตัวไหนก็
คือในใจผมอ่ะผมเริ่มได้ความรู้สึกบางอย่าง
ขึ้นมาก ปกติก็นอกใจนี่เฮีย
ไม่ใช่แล้วว่าเดโทนาเนี่ยมันจะกลายเป็น
ว่าอะไร
the next Patek Philippe หรือว่า
อืม
มันจะเป็นสแตนเลสโรเล็กที่แต่หลักล้านอ่ะ
หน้าขาวใช่ไหม
คือใช่ทั้งขาวทั้งดำอีกหน่อยมันมีความเป็นไปได้นะผมแอบเก็บลึกๆว่าตอนนี้เช็คข่าวมาแล้วว่า Rolex เนี่ยถ้าคุณไปดูที่ช็อปในทั่วโลกเนี่ยครับคุณจะเห็นแล้วว่าการเอานาฬิกามาโชว์ที่หน้าตู้เนี่ยจะลดลงมากๆ
อัปเดตราคาเลยเฮียมา
อัปเดตราคากันเลยนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมครับเดโทนาหน้าขาวคุณต้องมี 900,000 up
โห
ตอนนี้ขึ้นหรือลง
คือถือว่าขึ้นครับ
ขึ้นอีกเหรอ
หน้าขาวยังขึ้นอยู่นะยังไม่ลงนะ
โอ้โห
900,000 up เลย
ครับคุณต้องมี 900,000 up ครับ
อ่ะหน้าดำ
แล้วก็หน้าดำเนี่ยโอเค 800,000 up ได้อาจจะ 800,000 ต้นๆด้วยซ้ำต่างกันแสนนึงอะ
อ่ะ มา
อ่า
นะครับ
GMT
GMT นี่ก็มันมีการขยับย่อตัวเล็กน้อยนะที่ผมเห็นอยู่คือเป๊ปซี่เนี่ยมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อย
อ่ะ Jubilee
คือ เป๊ปซี่จูบิลี่
ครับ
ครับ
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ5ปลายๆอ่ะผมให้58นะกัน
อ่า
อ่ะแล้ว Batman Jubilee เป็นไงบ้างครับ
นะครับ Batman Jubilee ก็
ยังคงเท่าเดิม
ยังคง อยู่ที่ประมาณสัก5 4 ปลายหรือ5ต้นอ่ะ
สี่ปลายห้าต้น
อ
อยู่ราวๆเนี้ย 48 49 500,000
ื ม
สรุปว่า GMT ยังเท่าเดิม
นั่น
เท่าเดิม
GMT ยังทรงๆครับ
อ่ะต่อไปครับ
อ่า
Submariner ครับ
Submariner
สตาร์บัคกันเลยโอ้โห
สตาร์บัค5กลางๆคือ56
เอา
57 อ่ะ
อวกาศสุดแล้ว
อืม
สตาร์บัค56 57แล้วกันนะ
41 มิล Submarine ดำ
41 มิล
ดำ4ที่เห็นต่ำสุดที่เห็นนะที่ขายกันอยู่นะ 41อ่ะ
41 วะ เออประมาณ
401,000ครับยังไม่ต่ำ 4นะครับ
แล้วก็ Power Ranger
ไอ Oyster Perpetual เหรอ
Oyster Perpetual อืม
อันนั้นของหายากจริงๆนะหายากกว่า Submariner อีกนะ
รอ
ไอหน้า 41 มิลนะ
เออ
รอ
ไอ Oyster Perpetual หน้าสีเนี่ยเอาจริงๆหายากกว่า Sub ตอนนี้ซึ่งไม่แปลว่าบวกไป 100% ใช่ก็ขายกันประมาณก็เกือบ
100%
100% นะครับขายกัน
เท่าไหร่ครับ
300,000 ไป 37 38 นะครับนี่พูดถึงสีสันๆนะแต่ถ้าไอ
อ่า
อ่า
สี silver ก็ทำต่ำหน่อย
สีเบสเบสนะ
นะครับ
สีเบสเบสก็ถูกหน่อยแต่ถ้า
ใช่
41 มิลตัวสี turquoise สีส้ม
สีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ยโอ้โหคือโอ้โห
โอ้หายาก
มันกลายเป็นว่าเฮ้ย มันมีอนาคตนะเนี่ย
อืมไม่ธรรมดา
แล้ว
อนาคตดอย
ก็เป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
อัปเดตต่อก็ข่าวล่าสุดนะอัปเดตให้ฟังนะ
<laughs>
อ่า
Datejust นะครับ
ครับ
ไม่มีขายต่ำป้ายแล้วนะครับ
โอ้
อ้าว Datejust หน้าน้ำเงินนะที่เราเคยพูดถ้าย้อนกลับไปดูคลิปสมัยปีก่อนๆที่ผมเคยพูดว่า
อ่า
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 ถ้าจะเก็บ Datejust เนี่ยให้เก็บสีน้ำเงินซึ่งตอนนี้เป็นจริงแล้ว
อืม
คือว่า Datejust เนี่ยไม่หนึ่งคุณไปที่ช็อปเนี่ย หายากมากแล้ว
สีน้ำเงินใช่ไหม
นะครับใช่สองทักไปขอส่วนลดจาก Datejust ไม่มีทางได้นะครับ
อืม
สาม Datejust ไม่ใช่นาฬิกาพ่วงแน่นอนแล้วคุณไม่สามารถซื้อ
โอ้โห
Datejust สแตนเลสไปพ่วงเป็นเพื่อซื้อเรือนอื่นได้
โคตรโหดเลย อ่า
นะครับ
จริงๆไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่นั่นนะมันเป็นตามที่เราบอกเฮีย
ใช่มันเป็นตามที่เราพูดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว
อ่ะ
เออ
นี่คือหลักฐานความแม่น
แต่ตอนนี้เห็นในตลาด resale นะมีคนเอา
อ่า
Datejust น้ำเงินเนี่ยมาขายราคาแพงกว่าป้ายแล้วนะครับ
ของไหม
ไม่รู้ออกขายออกหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ราคาตั้งไง
แล้วก็อันนี้
<laughs> ราคาโคโน
Explorer 2
เอสโอ้โหลืมพูด Explorer 2 หน้าขาวของใหม่เลยนะปี2021เนี่ยผมเห็นไปกันอยู่ที่ประมาณ3กลางๆนะครับ
อืม
320,000 33 34 35
เดือดดานนะ
ไอ้ 350,000 ไม่ใช่คือผมเองเนี่ยแหละครับ 350,000 เนี่ยจะขายไว้
นี่เดียว
มีอยู่เรือนนึงไง ผมมีใบไทยนะ
<laughs>
ขายของนี่หว่าตอนท้ายขายของอ่ะ
Explorer II หน้าขาวเข็มส้มใบไทยนะครับของใหม่นะครับปี 2021 เลย
<laughs>
เดือนล่า
ยังไม่ตัดสาย
ไม่ขายยังไม่ตัดสายด้วยไม่ขายนะครับแต่ถ้าราคาดีก็ไปครับ
ท่านแน่
เบื่อคนนี้จัง
เขาเข้าขายได้ตลอดเวลา
เอาเราไม่พูดถึงนาฬิกาหุ้นพื้นฐานดีอย่าง Yacht-Master ของผมด้วยแหละ
อ่าย้อน
อ่า
ซื้อตุน
มาสเตอร์
ยอมมาเตอร์
ไว้เต็มซื้อตุน
ย้อนมาสเตอร์ซะหน่อย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไว้เต็มฐาน Yacht-Master นะครับก็
สีน้ำเงิน
ส่วนถ้าสีน้ำเงินนั้นน่าจะได้ราคาป้ายครับ
อ่า
อืม
ราคาป้ายคือที่ซื้อกันในตลาด resale นะราคาป้ายหรือว่าถ้าอนาคตที่ผมก็เคยพูดว่าคิดว่าก็ขึ้นอ่ะเพราะตอนนี้
อืม
อืม
Yacht-Master จะอยู่นิ่งๆได้ไงในเมื่อ Datejust กับ Oyster Perpetual เนี่ยมีขายเกินป้ายแล้วอ่ะทำไม Yacht-Master ยังจะมาอยู่ราคาป้ายอ่ะผม
ใช่
ก็จริง
ใช่
ว่าอีกไม่นานอ่ะพุ่งแล้ว
ก็จริง อืม
อืมอันนี้จริง
นี่เหมือนหุ้นอันนะอันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้เยอะๆนะ ผมมีเยอะเลยอยากได้ก็มาขอไป
ลง <laughs>
ลง
ปิดประตูขาดทุน Yacht-Master
โอ้
ว้าว
สุดยอด
นะก็ประมาณนี้
โอเค
ไอดาว 10 ข้อเนี่ยอย่างขำเฮ้ยมาอัปเดตตอนท้ายนี่ไม่ธรรมดา
นำกันไปนำกันไป
โอเคนี่
นะ
นำกันไปก็หวังว่า
ทำ กันได้
คลิปนี้ครับจะมีประโยชน์นะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะถูกผิดสักเท่าไหร่กัน
มีดิมีดิ มีดิ
<laughs> ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้เฮียตี้ในการนึกอะไรแปลกๆด้วย <laughs>
นึกจะถ่ายก็มา
ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ